สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน HOMI Dormitory นะคะ เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการบริหารจัดการหอพักและค้นหาหอพักให้แก่ผู้เช่าค่ะ ซึ่งเหตุผลที่เราจัดทำแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่าในฐานะที่เราเป็นนักศึกษานะคะ และเราเนี่ยก็มาอาศัยอยู่ต่างเมืองนะคะทำให้เราเนี่ยจะต้องพักอาศัยอยู่ที่หอพักค่ะ ซึ่งการที่เราจะค้นหาหอพักบริเวณใกล้เคียง หรือว่าค้นหาหอพักที่มีห้องว่าง หรือเราสามารถตรวจสอบได้เกี่ยวกับการใช้งานหรือการอยู่ของเราเนี่ยมันตรวจสอบยากนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเจ้าของหอพักเขาก็ไม่เปิดเผยข้อมูลให้เรานะคะ หรือว่าเขาไม่บอกข้อมูลที่จริงกับเราค่ะ เราก็เลยจัดทำแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้เช่าเนี่ยสามารถตรวจสอบรายการย้อนหลังเกี่ยวกับการอยู่อาศัยของเราได้นะคะ และเราเนี่ยก็สามารถติดต่อเจ้าของหอพักได้โดยตรง และเจ้าของหอพักเนี่ยนะคะ ก็สามารถบริหารจัดการหอพัก โดยการที่เปิดหอพักของตัวเองเนี่ยขึ้นที่แอปพลิเคชันให้ผู้เช่าเนี่ยสามารถไปค้นหาเพื่อที่จะมาเช่าได้ค่ะ
การพัฒนาแอปพลิเคชันของ HOMI นะครับ มีจุดประสงค์เพื่อจัดการปัญหาการจัดการบริหารหอพักนะครับ เช่น การจัดเก็บข้อมูลผู้เช่านะครับ การแจ้งชำระเงินนะครับ การซ่อมบำรุง การพัฒนาหอพักนะครับ ซึ่งช่วยให้การจัดการนะครับ มีความสะดวกรวดเร็วและก็โปร่งใส ซึ่งลดปัญหาความผิดพลาดของการดำเนินงานหอพักได้นะครับ โดยพัฒนาแอปพลิเคชัน HOMI ครับเพื่อใช้ในการจัดเก็บข้อมูลและบริหารผู้เช่าหอพัก และข้อมูลการดำเนินงานนะครับ ให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัลนะครับ ก็ออกระบบค่าเช่านะครับ แล้วก็คำนวณค่าเช่าค่าน้ำและค่าไฟฟ้านะครับ อัตโนมัติแจ้งซ่อมได้ แล้วก็เพื่อให้เช่าผู้เช่าสามารถรายงานปัญหาได้นะครับ เตือนการชำระเงินค่าชำระค่าเช่านะครับ แล้วก็ช่องทางการติดสารแอป เพื่อให้เจ้าของหอได้และผู้เช่าได้สามารถติดต่อข่าวสารได้สะดวกและรวดเร็วนะครับ
เมื่อกดเข้ามายังแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันจะให้สมัครสมาชิก โดยการสมัครสมาชิกจะมีทั้งหมด สาม รูปแบบคือ Facebook อีเมล และเบอร์โทรศัพท์ กรณีใช้เบอร์โทรศัพท์ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์และสร้างรหัสผ่าน กดสมัครสมาชิก เมื่อสมัครสมาชิกเสร็จ ระบบจะเข้ามาสู่หน้าลงชื่อผู้เข้าใช้ ให้กดเบอร์โทรศัพท์และรหัสผ่านที่สร้างไว้ กดเข้าสู่ระบบ เมื่อกดเข้าสู่ระบบ ระบบจะเข้ามาสู่หน้าแรก My Gift จะเป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการแลก point กรณีอยากแลก point เงินสดบัตร True Money Wallet ให้กดที่ True Money Wallet และกดแลกเลย เมื่อกดแลกเสร็จ คูปองจะเข้ามาอยู่ในคูปองของฉัน และยังสามารถดูประวัติทั้งหมดในการใช้คูปองได้ ข้อมูลหอพักจะเป็นข้อมูลต่างๆภายในหอพัก ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ อีเมล บัญชีธนาคาร และยังสามารถดูแผนที่หอพักได้ ข่าวสารจะเป็นข่าวสารต่างๆภายในหอพัก เมื่ออยากดูข่าวสารไหนสามารถคลิกเข้าไปและมีรายละเอียดข่าวสาร
บิลค่าเช่า จะเป็นข้อมูลของบิลที่ยังไม่ได้ชำระแล้วชำระแล้ว กรณีอยากชำระบิลที่ยังไม่ได้ชำระให้กดไปในบิล เมื่อกดเข้ามาบิลจะขึ้นสถานะยังไม่ได้ชำระ ค่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ โดยการชำระเงินจะมีสองรูปแบบคือ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์กับ Mobile Banking กรุณาต้องการ คิว อาร์ Code ให้กดที่ คิว อาร์ Code แล้วกดสแกน ระบบจะทำการยืนยันให้ เมื่อยืนยันเสร็จบิลจะเข้ามาหน้าที่ชำระแล้ว และกดเข้าดูข้อมูลการชำระบิลได้ พัสดุจะเป็นการเช็คพัสดุที่ต้องได้รับในกรณีมาส่งที่หอ และพัสดุที่ได้รับแล้ว เมื่อต้องการเช็คพัสดุที่ต้องได้รับกดเข้าไปยังในบิล เช็คสถานะบิล เมื่อต้องการรับพัสดุกดรับพัสดุ เมื่อกดรับพัสดุ พัสดุจะเข้ามาอยู่ในหน้าสำเร็จ แจ้งเรื่องจะเป็นการแจ้งเรื่องต่างๆภายในหอพัก ไม่ว่าจะเป็นแจ้งซ่อม แจ้งทำความสะอาด แจ้งย้ายออก กรณีอยากแจ้งซ่อมให้กดเข้าไปที่แจ้งซ่อม กรอกข้อมูลต่างๆที่แจ้งซ่อม อัปโหลดรูปภาพ กดแจ้งซ่อม เมื่อแจ้งซ่อมเสร็จ ระบบจะออกมายังหน้าแรก และมีการแจ้งเตือน ค้นหาหอพักจะเป็นการแนะนำหอพักใกล้เคียงในราคาที่ต้องการ ย้ายหออุ่นใจจะเป็นการนำเสนอราคาในการขนย้ายหอของแต่ละเจ้า วิเคราะห์จะเป็นการวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดภายในหอพัก ที่มีราคาสูงสุด ต่ำสุด และเฉลี่ย แชทกับหอพักจะเป็นการพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับหอพักโดยตรง คอมมูนิตี้จะเป็นโพสต์เกี่ยวกับภายในหอพัก เมื่อลูกหอต้องการพูดคุยซึ่งกันและกัน เชื่อมต่อหอพัก จะเป็นการเชื่อมต่อสำหรับผู้เช่า สามารถดูแผนที่หอพัก การเชื่อมต่อหอพักมีสองแบบคือแบบ ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์ กรณีแบบ ไอ ดี ให้กรอกรหัส ไอ ดี ที่ได้รับ กดค้นหาหอพัก กดเลือกหอพัก เมื่อเลือกเสร็จจะขึ้นเครื่องหมายถูก เมื่อขึ้นเครื่องหมายหมายความว่าเราได้ทำการเชื่อมต่อกับหอพักเสร็จสิ้นแล้ว การแจ้งเตือนจะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆภายในแอปพลิเคชันของเรา ไม่ว่าจะเป็นบิล แจ้งซ่อม หรือการใช้คูปอง
ขอบคุณที่ปรึกษาอาจารย์M.WiTTAYA มนตรีนะครับ คณะบริหารระบบสาขาสารสนเทศนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะครับ ก็พวกเรากลุ่มแอปพลิเคชัน HOMI นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ